ไม่บี้ไม่นายตายหรือใครตายเนี่ยก็น่าจะเป็นในนี้ และนี่สามารถแบบว่าถ้านี่ตาถ้านี่ฆ่าไปอ่ะถ้าสมมติว่าผิดตัวนี่ก็ตายแทนพวกคุณวินก็จะรู้เลยว่าใคร
เออแล้วก็กด report
ใช่
อืม
คุณวินก็จะรู้เลยว่าใคร และนี่คือ
พูดเยอะว่ะเมื่อไหร่จะกดเนี่ย
เจอ
ตาหน้า
ดูดิดูดิ
ไม่ใจเย็นๆใจเย็น
ได้
เป็นหาดครับคุณผู้ชม
อุ้ย
เออ อ้าวยุเออกดด้วยกันเฉยเลย
เกิดด้วยกัน
เออ อ๋อส่งส่ง quest โอเคส่ง อ๋อโหลดร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมันให้ส่งข้อความอ่ะ
อ๋อ
เออ นี่อะไร วัตถุ Wi-Fi no Wi-Fi อ๋อ เอออ่ะฮะ แจ้งเตือน Wi-Fi อยู่นี่อ๋อโอเคโอเคดูจากสัญลักษณ์ โอเคอ่ะฮะนี่ไว้นี่อ่ะฮะ What the fuck เออ นี่เหรออ๋อโอเคโอเค
quest เนี่ยโคตร quest นี้อย่างยากเลย
อ่าดูดูจากสัญลักษณ์อ่ะมันค่อนข้างที่จะงงงหน่อย อ่ะฮะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อสัญญาณ
ทำอะไรอ่ะ
ปรับสัญญาณทีวี
อ๋อ
ต้องต้องจับด้านบนอ่ะแล้วคือหาสัญญาณโคตรยากเลย
คือยังไงอ่ะปรับอ๋อเหยียบเสาอากาศโอ้โห
ใช่แล้วคือโคตรยากอ่ะ
ได้แล้ว สวย มันจะออกซ้ายๆหน่อยไม่รู้มันเหมือนกันหรือเปล่านะ
เอ่อกากบาทไหม สัญสัญญาณเริ่มดีขึ้นแล้ว
กากบาท ใช่ใช่มันเหมือนกากบาทอันซ้ายมันจะออกไปทางเฉียงๆหน่อยครับ
โอ้ได้แล้วโอ้ยกว่าจะได้กากบาท
ยากโอ้ไม่
ยิงยากจริง
พ่อลงไงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เออโอ้ชิบหายแล้ว quest อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเค quest ลายเซ็น เอ่อ quest ไปด้านเอ้ยไม่ไม่ไม่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง อ่าดูดไปดูดไปครับ โอเค เออ เดี๋ยวอ๋อนี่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  อ่ะฮะทำความสะอาด โอเค ไปไปหาคุณอีกไปหาคุณอีกดีกว่า
ไอแดงตาย
ไม่นะ
ผมกำลังซ่อมไฟข้างบนอยู่
อยู่ห้องใครอยู่ห้องเครื่องใครจะไปห้อง
อยู่ห้องหน้ายาน เมื่อกี้เดินสวนแก้ม
กูรู้กูเดินสวนมึงแล้วกูก็เจอศพอ่ะ
ไม่ไม่ใช่กูแล้ว
ใครอยู่ห้องเครื่องยนต์
มึงดิ
ไม่กูไปซ่อมไอ้นั่นอยู่เลยกูไปซ่อม warp อยู่เลย
ว้าไปเลยกูเป็นคนซ่อม
กูไปกดปุ่ม warp อยู่เมื่อกี้
ทำลายพี่ทำไมอ่ะ
ทำลายอะไร
ใช่เหรอ
กูไปกดปุ่ม warp เมื่อกี้
ไม่รู้เรื่อง
ใครใครฆ่าไอ้แดงใครฆ่าไอ้เขียว
ไม่รู้ใครอยู่ห้องเครื่องยนต์
ผม
มันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนัก
ผมซ่อมไฟอยู่ข้างบน
มาดมๆมองๆแล้วไหวโคตรเลย
เราโดนขัง
นุกมึงแน่ๆ
กูโดนขังอยู่หน้าประตูยานกูจะทำอะไรได้ก่อน
เราโดนขังเหมือนกัน
กูโดนขังอยู่หัวยานมึง
แปลว่าสีฟ้าเป็นไปได้ว่าจะเป็นสีฟ้า ไม่ได้
กูก็โดนกับมึงเนี่ย
มึงอยู่คนละห้องกับกูอ่ะ
ข้าสคริปต์แล้วกัน
เป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าเป็นจะสีสีฟ้า
เฮ้ย
คิดในใจ คิดในใจ
มุดท่อบ้าบอข้าโดน อยู่ห้อง
เดี๋ยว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 ไม่ใช่กูเว้ย
อิดอิดตะกุกตะกัก
ตะกุกตะกาก โดโด้ไปเนี่ย
สีฟ้าเปล่า ชิบหายโอ้โหอยู่ขวาล่างโอ้โห เดินโคตรไกล แล้วเราก็ต้องมาดูกดชิปกดอะไรโอ้กดยากยากโอ้โหติดอีกโอ้ปะโถห้องตัน ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ
โดนใครฆ่าคุณ โดนใครฆ่า
อะไรอิด มันฆ่าเราตั้งแต่ต้นเกม
เรียบร้อย
ไอ้ยี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกูอยู่ของ
ไม่เดี๋ยว
เดียว
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวโหวตอิดโหวต
อิด
คือจะโหวตใครสองคนเนี้ยกูว่ากูแพ้ทั้งคู่อะไอ้เหี้ย
ไม่แพ้ไม่แพ้ ท่อเว้ย
ไม่ได้มุดข้ายังไม่เจอท่อสักอันเลย
แต่เองและเองฆ่าเพื่อนทำไมอ่ะ
ข้าเอ้าเองก็เองถามอย่างนี้แล้วข้าจะตอบยังไงเนี่ยโยนมาเลยเนี่ย
เองฆ่าเพื่อนทำไม
โอ้โหกูกูไม่รู้
อิดไปอิดฆ่าผิดตรงไหน
ไม่รู้ ข้าทำ quest ยิงยานอยู่
ยิงยานอะไรหัวกิวพูดดีว่ามันฆ่า
จิ้วจิ้วอ่ะจิ้วจิ้วอ่ะไอตรงห้องนั้นอ่ะ
โอ้ ฮะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้
หัวกิวเล่นอะไรเนี่ย
มีคนร้อง
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย โอ้โห
เราตั้งแต่ต้นเกม
กูโดนขังอยู่หัวยานกูจะไปฆ่าใครท้ายก่อน
อ่าฮะ
คือ
เขาแบบเขาดันแล้วเขาดันเป็นแบบฆาตกรบ่อยมาก
คือผมมี
เราอุตส่าห์จะให้โหวตอิดอยู่เนี่ยหัว
เอาเอาจริงนะคือ
ไม่มีไม่รู้
โอ้โห
คือผมเชื่อใจพี่อิดเพราะว่าเห็นว่าเออเขามาถาม quest ผม ผมก็เลยเออไปทำ quest เออก็เออ
เราอุตส่าห์เชื่อใจหัวคิว
นายเขาเป็น vulture เขากินซากศพ
แล้วพูดเยอะเต็มไปหมดเลย
นั่นคือนายโคตร stalker เดินตามทุกที่
เราอ่ะเดินแอบ